คุณโบเป็นพนักงานที่ดีมากเลยค่ะ เวลาไหนตอนไหนก็ได้แนะนำอย่างดี แล้วก็พาไปดูได้ตลอดเวลาค่ะ ดูแลตลอดเลยค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรตรงไหนยังไงเตรียมอะไรบ้าง อันไหนที่คุณโบช่วยได้ก็จะช่วย อันไหนที่ทางเราขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณโบก็จะแจ้งว่าจะต้องเตรียมตรงไหนต้องใช้อะไรเท่าไหร่ยังไง ดูแลดีมากๆเลยค่ะ โอเค ชื่อเบลนะคะ ซื้อบ้านกับคุณโบที่ภัสสรเจ็ดค่ะ ของ Bangkok Asset ค่ะ บ้านเดิมก็จะค่อนข้างไกลกับรถไฟฟ้าหรือว่าไกลในเมืองนิดนึงอะค่ะ อยู่ไกลแล้วก็เป็นบ้านขนาดเล็กเป็นทาวน์โฮมอะค่ะ ก็เลยอยากจะขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ ต้องการพื้นที่เพิ่มแล้วก็เป็นบ้านแบบใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้ให้ลูกได้อยู่สบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคิดจะหาบ้านก็คืออินเทอร์เน็ตก่อนเลยค่ะ แล้วก็พอมาหาไปเรื่อยๆ เพื่อนที่อยู่ในภัสสรนะคะ บอกว่าเนี่ยในเนี้ยมีขายหลายหลังนะ แล้วมันใกล้รถไฟฟ้าลองเข้ามาดูไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้าไปดูแล้วพอดีเห็นป้าย เห็นป้ายประกาศของบางกอกอะค่ะก็เลยเอ๊ะบ้านหลังนี้โอเคนะ น่าอยู่แล้วก็พื้นที่ก็กว้างก็เลยลองติดต่อไปอะค่ะ แล้วก็ได้นัดเจอคุณโบแล้วก็มาดูบ้านนะคะ คุณโบเป็นพนักงานที่ดีมากเลยค่ะ เวลาไหนตอนไหนก็ได้แนะนำอย่างดี แล้วก็พาไปดูได้ตลอดเวลาค่ะ ดูแลตลอดเลยค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรตรงไหนยังไงเตรียมอะไรบ้าง อันไหนที่คุณโบช่วยได้ก็จะช่วย อันไหนที่ทางเราขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณโบก็จะแจ้งว่าจะต้องเตรียมตรงไหนต้องใช้อะไรเท่าไหร่ยังไง ดูแลดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจที่โอเค บ้านที่เราหามันตอบโจทย์ แล้วก็ได้บ้านที่ดีด้วย แล้วก็โอเคกับการที่อยู่อาศัยต่อไปอะค่ะ โอเคมากเลยค่ะ คนไหนที่สนใจดูบ้านอยู่นะคะ เปิดมาเจอ Bangkok Asset ก็ลองแวะเข้าไปดูค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์ให้คุณได้ในเรื่องบ้านและที่อยู่อาศัยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ